แจก Textbook แจกหนังสือ Fundamentals of Building Construction ฟังอีกครั้งแจกหนังสือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานก่อสร้างอาคาร โดยท่านที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ Text หนังสือเล่มนี้เรียบเรียงโดยมิสเตอร์เดวิดไอเลนและมิสเตอร์โจเซฟอาโนสำหรับเป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับมืออาชีพ และนิสิตนักศึกษาในสาขาสถาปัตยกรรมวิศวกรรม และเทคโนโลยีการก่อสร้างเนื้อหา และวิธีการที่อธิบายไว้ ใน edition เจ็ด ใหม่นี้ ได้รับการปรับปรุงอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าล่าสุด ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างใน ปัจจุบันหัวข้อที่เลือกมาและจัดเรียงอย่างปราณีตอย่างมีเหตุผล ตั้งแต่วิธีการสร้างระดับพื้นฐาน ไปจนถึงหลักการของโครงสร้าง ช่วยให้ผู้อ่านได้รับความรู้ในการทำงานของสาขานี้ ในลักษณะที่สนุกสนานและเข้าใจง่าย บทที่ หนึ่ง เรียนรู้ที่จะสร้างอาคารและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอาคารที่ยั่งยืน ใช้วัสดุก่อสร้าง ที่ยั่งยืน ผลกระทบของอาคารที่ยั่งยืน ข้อสรุปผลงานของผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ ได้แก่กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม และการใช้ที่ดินรหัสอาคารข้อจำกัดอื่น ๆ มาตรฐานการก่อสร้าง และทรัพยากรสารสนเทศผลงานของช่างก่อสร้างมืออาชีพ ได้แก่ให้บริการรับเหมาก่อสร้างจัดตารางงานก่อสร้างแนวโน้มการให้บริการออกแบบและก่อสร้าง ได้แก่ส่งเสริมความร่วมมือในการปรับปรุงผลิตภาพ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ บทที่ สอง Foundations and Site Work บทที่ สาม Wood Work บทที่ สี่ Heavy Timber and Mass Timber Construction บทที่ ห้า Wood Light Frame Construction บทที่ หก Exterior Finishes for Wood Light Frame Construction บทที่ เจ็ด Interior Finishes for Wood Light Frame Construction บทที่ แปด Brick Masonry บทที่ เก้า Stone and Concrete Masonry บทที่ สิบ Masonry Wall Construction บทที่ สิบเอ็ด Steel Frame Construction บทที่ สิบสอง Light Gauge Steel Frame Construction บทที่ สิบสาม Concrete Construction บทที่ สิบสี่ Site Cast Concrete Framing System บทที่ สิบห้า Precast Concrete Framing System บทที่ สิบหก Designing the Building Enclosure บทที่ สิบเจ็ด Roofing บทที่ สิบแปด Glass and Glazing บทที่ สิบเก้า Window and Doors บทที่ ยี่สิบ Cladding with Masonry and Concrete บทที่ ยี่สิบเอ็ด Cladding with Metal and Glass บทที่ ยี่สิบสอง Selecting Interior Finishes บทที่ ยี่สิบสาม Interior Wall and Partitions บทที่ ยี่สิบสี่ Finish Ceiling and Floors แจก Text แจกหนังสือ Fundamentals of Building Construction ฟังอีกครั้งแจกหนังสือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานก่อสร้างอาคาร โดยท่านที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ by mybuilt channel.